ของเรากันนิดนึงจ้านะคะ จะได้ อัปเดตกันเขาบอกว่าจำได้ไหมเอ่ยที่จักรทิพย์เคยบอกว่า คำถามทุกคำถามเนี่ยผมมีคำตอบ นะแต่กลับกลายเป็นว่าคนคนนี้เขามีการแจ้งนะคะบอกว่าทำไมนะคะผมไม่ถามแล้วจักรทิพย์ไม่ตอบ อันนี้ก็น่ากังขาไหมคะเพราะจักรทิพย์เนี่ยเคยบอกว่าเขาจะตอบใช่ไหมแต่ว่าพอมีคนเข้าไปตั้งคำถาม ก็กลับกลายเป็นว่าไม่ตอบแถมยังปิดเฟซหนีด้วยนะ มาดูกันนะคะบอกว่า ทำไมตำรวจนะคะถึงได้เช่ารถTesLa นะคะในราคาแพงขนาดนี้ เป็นคำถามที่จักรทิพย์นะคะไม่ยอมตอบ คำถามที่ว่าทำไมตำรวจไทยนะคะมีการเช่ารถTesLa 3นะคะในราคาที่มีเขาเรียกอะไรมีอัตราที่สูงขนาดนี้ เขาบอกว่าซึ่ง เปิดประเด็นโดยทางเพจของ CHILA นะคะค้างคาโดยไม่มีการชี้แจงมาตั้งแต่ใน ปีพ.ศ. 2563 นะ แล้วคุณจะถามหาความโปร่งใสจากจักรทิพย์ได้อย่างไร ในเมื่อจักรทิพย์บอกว่าจักรทิพย์จะตอบคำถาม แต่กลับกลายเป็นว่า เพจนี้นะคะ ซึ่งเพจนี้ตอนนี้เขาว่าเล่นเรื่องแตงโมอยู่นะ ก็มีการตั้งคำถามตั้งแต่ปี 63 แต่กลับกลายเป็นว่าจักรทิพย์ไม่ตอบนะคะเขาบอกว่าจักรทิพย์เป็นอดีตของผบ.ตร.นะคะ ได้มีการชวนคนไปตั้งคำถาม โดยมีการโฆษณาว่าจะมาตอบทุกคำถามนะครับ ก็เลยหลงเชื่อนะคะ เข้าไปโพสต์ถามถึงเรื่องนี้ แต่ผลก็กลับกลายเป็นว่าเป็นคำถาม เรื่องของการค้ามนุษย์ ก็คือเหมือนการค้ามนุษย์ก็ไม่ตอบนะคะ จักรทิพย์เนี่ยไม่ได้แวะมาตอบสักคำถามเลยทำไมไม่ไปถามต่อศักดิ์นะคะเขาบอกว่าเรื่องของการจัดซื้อรถTesLa เนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดของต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นน้องชายแท้ๆเลยของสถิตพงษ์สุขวิมลนะคะ ซึ่งเป็น ราชเลขานุการในพระองค์ แล้วก็เป็นเลขาธิการพระราชวังด้วยนะ สมัยที่ต่อศักดิ์ยังคงเป็นรองผบ.สอบสวนกลาง ดังนั้นเนี่ยต้องไปถามต่อศักดิ์สิซึ่งจริงๆก็อยากจะไปถามอยู่หรอกนะคะแต่ว่าหลังจากที่พี่ต่อศักดิ์เนี่ยแกมีการโพสต์ชี้แจงนะคะเรื่องของการไปเช่ารถ TesLa นี้ว่านะคะเป็นแนวคิดของแกเองเนี่ยแหละ ที่ได้นำไปเสนอต่อผบก.นะคะหรือว่าแปลว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะว่า ค่าเช่ารถ TesLa นะคะ3เนี่ยถูกกว่า ราคาของ Benz S Class นะคะแถมยังมีการใช้ไฟฟ้าด้วยทำให้ไม่ต้องยุ่งทำเรื่องจัดซื้อน้ำมันไม่ก่อมลพิษแล้วก็มีการถามต่อว่าแล้วไอ้ TesLa 3เนี่ยเอาไปเทียบกับ Benz นะคะS Class ได้อย่างไรมันคนละระดับบ้างนะคะรวมถึงแม้ว่าค่าเช่านั้นจะถูกกว่า S Class นะคะแต่ว่าก็มีราคาสูงมาก เมื่อได้เทียบกับราคาของ TesLa ที่มีการขายอยู่ในประเทศไทยนะคะอยู่ที่ประมาณคันละ 4-5 ล้านเท่านั้น อยู่ดีๆนะคะ ทั้งต่อศักดิ์เนี่ยก็ปิด Facebook หนีไปเลย สรุปแล้วก็คือผ่านไป2ปีกว่าแม่งยังไม่กลับมาตอบเลยก็คือปล่อยแม่งค้างคาอยู่นั่นแหละตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 นี่แหละมีถามนิดนึงแล้วจะบอกว่าโปร่งใสไหมอ่ะอันนี้คือขนาดเป็นนายตำรวจใหญ่นะ ซึ่งถือว่าเป็นหน้าตาด้วยแต่ว่าคุณก็ยังสร้างความดำมืดนะคะไม่สามารถที่จะหาคำตอบมาตอบประชาชนได้ซึ่งมูลค่าอย่างที่บอกนะมีการเช่ารถ TesLa ใน วงเงินนะคะต่อคันนะ 13-15 ล้านบาท นี่ถามนิดนึงนี่คือความปกติหรือเปล่า คือมึงต้องถึงขนาดนี้เลยหรือ นะคะเราไม่แน่ใจเขาเอารถนี้ไปทำอะไรบ้างนะคะมาดูกันต่อ บอกว่าแล้วไปถามจักรทิพย์ทำไม การจัดเช่ารถ TesLa นี้ถือว่าเป็นเรื่องภายในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งจักรทิพย์ชัยจินดาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เขาบอกว่าจักรทิพย์ชัยจินดาในตอนนั้นก็คือผบ.ตร.นะคะ เป็นผบ.ตร.ก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อไปดูเอกสารประกาศผู้ชนะการเสนอราคานะคะโครงการนี้กลับพบว่าคนที่เซ็นเอกสารนั้นไม่ใช่ผบ.สอบสวนกลางแต่ กลับกลายเป็นไอ้จักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยแหละ ในฐานะของผบ.ตร.
ซึ่งจะว่าไปก็เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก เพราะว่าผบ.ตร.ดันกระโดดลงมาเซ็นเรื่องนี้ได้อย่างไรนะเขาบอกว่าแสดงว่าจักรทิพย์ชัยจินดานั้นย่อมรับรู้เรื่องราวทุกอย่างก่อนที่จะเซ็นอยู่แล้ว และต้องพร้อมร่วมรับผิดชอบคำตอบนี้กับสังคมในประเด็นนี้ด้วย แต่ในเมื่อจักรทิพย์ชัยจินดาไม่ยอมตอบคำถามประชาชน ประชาชนก็ดิ้นรนไปเสาะแสวงหาคำตอบกันเอาเอง เห็นไหมคุณดูแล้วกันจักรทิพย์ชัยจินดานี่รู้ทุกอย่างเป็นคนเซ็นด้วยนะ แต่ไม่ตอบ แต่ทุกวันนี้กลับมาสร้างภาพใน Twitter นะคะ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะปูทางในการเป็นนายกหรืออะไรหรือเปล่านะ เพราะว่ามาอย่างอลังการงานสร้างแล้วก็มีการเขาเรียกอะไรเหมือนการประชาสัมพันธ์ตัวเองเหมือนเป็นพวกดาราเลยเหมือนฟอกขาวโอ้โหอย่างเต็มที่เลยนะทาง Twitter ว่า ผมมีคำตอบทุกคำมีคำตอบสำหรับทุกคำถาม เห็นไหมไปโผล่ที่ทวิตอีกแล้วท่านที่ว่าเมื่อ2 ปีก่อนมึงยังไม่ตอบเลย แล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอย่างที่บอกค่าเช่า นะคะต่อคันวงเงิน13 ถึง 15 ล้านบาทคุณดูแล้วกันว่ารถมันมีความวิเศษวิโสตรงไหนในขณะที่ว่าในประเทศไทยเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่คันละ4 ถึง 5 ล้านบาท ก็ดูกันนะบอกว่าตำรวจไทยนะคะมีการเช่ารถ TesLa นะขนาดที่ว่าราคาแพง ชนิดที่เรียกว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเอาไปลงทั่วโลกเลยเพราะว่าราคาขายนะคะ TesLa 3 รุ่นนี้นะคะในสหรัฐเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 70,000 ดอลลาร์นะคะราคาขายในไทยที่มีบริษัทนำเข้ามาขายในไทยนะคะรวมภาษีแล้วก็กำไรแล้วของผู้นำเข้าราคาอยู่ที่ประมาณนะ 4-5 ล้านบาทเท่านั้นแต่ราคาที่ตำรวจไทยนะไปเช่ากลับสูงถึงคันละ 13 ถึง 15 ล้านบาทต่อระยะเวลา 5 ปีนะคะเขาบอกว่าในวงเล็บนะคะ 12.85 ล้านบาทต่อคันในโครงการจัดเช่า ในปีพ.ศ. 2563 และ 14.85 ล้านบาทต่อคันในโครงการจัดเช่าปีพ.ศ. 2564 แสดงว่า ปี 63 กับ 64 เนี่ยแพงขึ้นมา โอ้โหเยอะมากเลยนะจาก 12.85 ล้านนะในปี 63 พอในปี 64 ขึ้นมาเป็น 14.85 เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงเงิน 13 ล้านถึง 15 ล้านบาทเลยทีเดียวนะ เขาบอกว่าหรือสเปคที่เช่านั้นมันจะเป็นรุ่นที่โคตรจะพิเศษที่กันกระสุนหรือว่าแม่งมีอุปกรณ์อะไรที่พิเศษมากถึงขนาดที่ว่าราคาค่าเช่า 5 ปีเนี่ยมันถึงได้แพงกว่าราคาขายเกือบ 3 เท่าตัวเลย เอกสารราคากลางนั้นน่าจะให้คำตอบกับเราได้นะประชาชนเลยไปขุดมาบอกว่าจากเอกสารราคากลาง โครงการจัดเช่ารถไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์สำหรับถวายภารกิจนะในเรื่องของความปลอดภัยล็อตแรกในปีพ.ศ. 2563 พบว่าการเช่ารถยนต์พร้อมอุปกรณ์รวม 6 รายการนะคะ ก็คือเนี่ยแหละ TesLa นะคะ รุ่น 3 นะคะ โมเดล 3 เนี่ยแหละ ราคากลางประเมินค่าเช่าเอาไว้ที่ 151,800 บาทต่อเดือนนะ อันนี้คือต่อเดือน 2. แบตเตอรี่ไฟฟ้าสำรองพร้อมสายชาร์จ ค่าเช่า 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ นะคะ ต่อมาคือข้อ 3 แท่นชาร์จไฟฟ้านะคะ ค่าเช่า 21,500 บาทต่อเดือนนะคะ ข้อ 4 สัญญาณไฟวับวาบนะคะ วับวาบไอ้ที่ข้างบนเนี่ยแหละ LED นะคะ ค่าเช่า 1,200 บาทต่อเดือน ข้อ 5 นะคะ สัญญาณไฟกระพริบนะคะ LED ค่าเช่า 800 บาทต่อเดือน ข้อ 6 นะคะ เครื่องรับส่งวิทยุสื่อสาร ติดรถยนต์นะคะกำลังส่งไม่น้อยกว่า 25 วัตต์ ค่าเช่า 500 บาทต่อเดือน เขาบอกว่าเนื่องจากโครงการนี้นะคะเป็นการจัดเช่าโดยวิธีเฉพาะเจาะจงก็คือการเรียกเอกชน เพียงแค่รายเดียวมาให้เสนอราคาก็คือฮั้วกันนะว่างั้นเถอะ เจาะจงมาเลยนะคะมีอยู่รายเดียว มาเสนอราคาแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดให้มีการประมูลหรือว่าประกวดราคาแข่งขันเป็นการทั่วไปนะคะเอกสารราคากลางจึงมีข้อมูลน้อยมากนะเมื่อมีการเทียบการจัดจ้างแบบ ปกติหรือเปล่านะคะแต่ว่าเนี่ยจากการประมูล ขออภัยนะจากข้อมูลที่มีการเปิดเผย ให้เราเห็นเนี่ยก็พบว่าตัวเลขนะเป็นรุ่น เขาเรียกว่าอะไรอะตัวรถเนี่ย เป็นรุ่นที่ขายกันทั่วไป ก็คือเหมือนกับว่าไอ้โมเดลเนี้ยมันเป็นรุ่นปกติเลยไม่ได้มีการระบุเป็นพิเศษเลยว่ามันเป็นรุ่นพิเศษหรือว่ามีสเปคที่ special อะไรเลยหรือว่ามีการเสริมเกราะกันกระสุนอย่างที่หลายๆคนได้คาดเดา นะเพราะว่าราคาแม่งโคตรแพงเลยน่าจะพอไปเปรียบเทียบกับราคาในท้องตลาดได้นะคะส่วนแบตเตอรี่สำรองหรือว่าแท่นชาร์จเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดทำให้ประเมินต่อได้ยากนะคะบอกว่าแต่ถ้าดูจากราคาค่าเช่าแล้วน่าจะเป็นโอ้โหระดับที่เรียกว่าซูเปอร์เลยในการ แบบเขาเรียก up ราคาขึ้นมาของ TesLa ได้เลยเพราะว่า3เท่า นะบอกว่าค่าเช่าวัยรุ่น 3 เนี่ยไอโมเดล 3 เนี่ยเขาบอกว่าต่อเดือนนะคะ 151,800 บาท แพงไหมสำหรับรถราคา 4-5 ล้านก็จะถือว่าแพงแน่นอนนะ เพราะอัพขึ้นมาประมาณ 3 เท่า เขาบอกว่าแม้ว่าจะประเมินได้ว่าราคานี้เนี่ยรวมค่าประกันชั้น 1 กับค่าบำรุงรักษาไปด้วยนะสักประมาณราคาประมาณสัก 20,000 บาทต่อเดือนนะคะบอกว่าส่วนที่เหลือนะคะประมาณ 131,000 บาทประมาณนี้ก็คือ 1.31 แสนบาทต่อเดือน ก็น่าจะยังสูงไปสำหรับราคารถประมาณ 4-5 ล้านนะคะเขาบอกว่าลองกดดูเป็นตัวเลข คร่าวๆเล่นๆนะคะถ้ามีการจ่ายเงินเดือน เดือนละนะคะ131,000 บาทประมาณนี้นะคะ อัตราดอกเบี้ย 7% สมมุติว่ารถเนี่ยไม่เหลือมูลค่าเลย หลังจากที่ 60 เดือนไปแล้วนะคะ เท่ากับว่าราคารถ 6.65 ล้านบาท สูงกว่าระดับราคาในไทย 4-5 ล้านบาทของรุ่นเดียวกันอยู่พอสมควรเลย เขาบอกแต่เดี๋ยวก่อน จากราคากลางค่าเช่านะทุกรายการรวมกันเท่ากับ 187,800 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 5 ปีนะคะ หรือว่า 60 เดือน ราคากลางรวมจะเท่ากับ 78.88 ล้านบาทนะคะ หรือเทียบเท่าเป็น 11.27 ล้านต่อคัน ทำไมโครงการนี้ตกลงทำสัญญากันที่มูลค่า 88.84 ล้านบาท หรือเทียบเท่ากับต่อคันนะคะ ก็คือ 12.85 ล้านต่อคัน เอ๊ะ ทำไมมันถึงได้อัพขึ้นมา เขาบอกว่าส่วนต่างที่สูงกว่าราคากลางเนี่ยก็คือ 4.96 ล้านบาทนี้มาจากไหน มันเพิ่มมาจากไหนนะคะ บอกว่าแถมในโครงการจัดเช่าของโครงการปี 64 เนี่ย ค่าเช่าต่อคันนะคะ กลับเพิ่มไปเป็น 14.85 ล้านต่อคัน ทำไมค่าเช่าต่อคันเนี่ยมันถึงเพิ่มขึ้นเกือบ 2 ล้านบาท แค่ในระยะเวลาปีเดียว เห็นไหม อะไรที่มันเกี่ยวกับเนี่ยระดับสูงๆเนี่ยคือมันไม่มีใครไปตรวจสอบ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจค่ะ ว่าทำไมนะคะพวกทหารพวกนี้ถึงรับราชการมาตลอดทั้งชีวิต แต่ว่ามีทรัพย์สินแบบเป็นร้อยล้านพันล้านคุณดูแล้วกัน เวลาที่มันแดกกันแต่ละครั้งเนี่ยขนาดนี้นะคะ คนที่เอี่ยวกันเนี่ยอย่างไอ้จักรทิพย์อะไรพวกนี้นะ ตอนนั้นเราก็เคยรายงานไปแล้วนะว่า พวกนี้มีทรัพย์สินส่วนตัวเท่าไหร่นะ มีแบบโอ้โหเป็นเกือบพันล้านเลยทีเดียว คุณคิดดูแล้วกันนะบอกว่าสำหรับโครงการในปี 63 นะ ซึ่งทำได้โดยวิธีเฉพาะเจาะจง มีการเรียกเอกชนเพียงรายเดียวมาเสนอราคา เพราะว่าเอกชนที่เป็นคู่สัญญาก็คือบริษัท Cosmic Tech นะคะ ซึ่งน่าประหลาดว่าไม่ใช่ผู้ที่นำเข้า หรือว่าจัดจำหน่ายรถTesLa ซึ่งเป็นรายใหญ่ในประเทศไทยแต่อย่างใดนะ โดยบริษัทเนี่ยมีความผิดปกติก็คือบริษัทเพิ่งจะมีการก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2562 หลังจากเพิ่งก่อตั้งได้เพียงแค่ไม่ถึง 5 เดือน สามารถมาเป็นคู่สัญญาในการจัดหา รถTesLaนะคะ ให้กับสตช.ได้แล้ว แปลกไหม คุณคิดดูแล้วกันบริษัทก่อตั้งมาได้เพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้น กระโดดเข้ามาเป็นคู่สัญญากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เฉยเลย โดยเฉพาะวิธี แบบเจาะจงด้วย คุณดูแล้วกัน มันจะต้องเป็นบริษัทของใครคนใดคนหนึ่งในนี้เนี่ยแหละ นะคะ ที่มีการหัวมาแล้วก่อตั้งมา 5 เดือนปุ๊บ ก็เข้ามาทำสัญญากับสตช.ได้เลย เขาบอกหลังจาก โครงการจัดเช่ารถTesLaในครั้งนี้แล้วนะคะ พบว่าบริษัทดังกล่าว เป็นคู่สัญญากับตำรวจอีกหลายรายการเลยนะคะ บอกว่าในปี 63 ซึ่งรวมแล้วนะคะ มูลค่าสูงถึง 351 ล้านบาท โอ้โห ขนลุกไหม เป็นบริษัทใหม่เอี่ยมถอดด้ามที่มีการจัดตั้งได้ประมาณ 5 เดือน โอ้โห คือแบบเล่นใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ บอกว่าซึ่งไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับการเช่าซื้อรถยนต์แต่อย่างใด แต่เป็นการจัดซื้อเครื่องฟอกอากาศทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มีการรายงาน มีรายการนะคะในการจัดซื้อระบบต่อต้านโดรนนะคะ เกือบทั้งหมดเลย จัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงได้ทำสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ ตั้งแต่เครื่องฟอกอากาศทางการแพทย์ ระบบต่อต้านโดรนนะคะ ไปจนกระทั่งถึงเช่ารถTesLaกับบริษัทใหม่เอี่ยมนะคะ ที่เพิ่งจะมีการก่อตั้งได้ไม่ถึง 1 ปี 5 เดือนว่างั้นเถอะ แถมเกือบทั้งหมดยังทำโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงด้วยซ้ำ นะบอกสำหรับโครงการเช่ารถในปี 64 เนี่ยยังไม่พบข้อมูลในการจัดซื้อจัดจ้าง จึงไม่ทราบว่ามีการทำสัญญากับเอกชนรายเดิมอีกหรือเปล่า ถ้าทำก็คือนั่นแหละแดกรวบหมดเลย คุณคิดดูแล้วกัน โอ้โห ขนลุก แล้วไม่มีใครไปตรวจสอบด้วยนะ คุณดูแล้วกันนี่คือประชาชนเนี่ยไปขุดมามันคุณเห็นถึงความต่ำตมแล้วหรือยังอะระบบเนี่ยสตช.ไอสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรเนี่ยที่มันกินกันแล้วคุณนึกออกแล้วหรือยังตอนนั้นที่มีการจัดซื้อไอ อะไรอะ G2 200อะ แล้วคุณหญิงพรทิพย์เป็นคนการันตีให้คุณคิดดูแล้วกันนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จัดซื้อเข้าไป4เครื่อง คุณคิดไหมว่าคุณหญิงพรทิพย์จะมีส่วนเอี่ยวด้วยก็ลองคิดดู นะคะแล้วก็บอกว่า กลับกลายเป็นว่ายิ่งค้นหาข้อมูลนะคะก็ไม่ได้รับคำตอบนะคะมีแต่คำถามเพิ่มเติมซะงั้นเอาเป็นว่าทั้งต่อศักดิ์ก็ไม่ตอบนะคะและจักรทิพย์ก็ไม่ตอบทั้งที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยกันทั้งสองคนเลยนะแล้วบอกว่ารายการจัดเช่า รถยนต์นะคะตรวจการไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์เพื่อใช้ในภารกิจในการถวายความปลอดภัยนะจำนวนทั้งหมด7คันก็ลักษณะเดียวกันนะคะโดยใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงแล้วก็เอกสารนะคะก็คือตามที่แคปให้ดูบนหน้าจอเลยนะเรานำแสดงมาให้หมดเห็นหมดแล้วนะคะแล้วก็ ในหน้าจอก็จะมีบริษัท Cosmic Tech จำกัดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสรุปประเด็นตำรวจเช่า รถ TesLa นะคะ3คันคันละ12ล้านนะคะในเอกสารที่เราแคปไปให้ดูเนาะ ก็อันนี้ก็คือส่วน ที่มันเป็นความดำมืดนะคะอย่างที่บอกเลยว่าที่เรามีการตั้งคำถามเอกสารแล้วก็แคปมาให้ดูหมดแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เราสงสัยแต่ไม่มีการตอบนะอย่างคนคนนี้เขาก็เข้าไปพิมพ์ที่ทวิตนะคะไปทวิตถามทางจักรทิพย์ที่ Twitter นะคะแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบนะเขาไปพิมพ์ถามบอกว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างสมัยเป็นผบ.ตร.ทำไมราคาสูงกว่าท้องตลาดเช่นวิทยุดิจิตอลนะคะให้ตำรวจเนี่ยหลายพันล้านทำไมราคาต่อเครื่องที่มีการซื้อถึงได้สูงกว่าราคาขายปลีกมหาศาลเลยโครงการจัดซื้อปืนไฟฟ้าให้กับตำรวจไทยมีคนเอาไปตรวจสอบก็พบว่าราคาต่อกระบอกนั้นมีราคาแพงมากกว่าราคาตลาดเกือบเท่าตัวเลยหรือพวกโครงการเช่ารถนะอย่างที่ได้ แสดงไปในเอกสารเลยแต่ปรากฏว่าไม่มีใครตอบนะที่ Twitter ก็ไม่มีใครตอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นคำถาม ที่ไม่มีใครจงใจจะตอบนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเพราะฉะนั้นเนี่ยจำได้ไหมคะที่หลายครั้งหลายหนเลยที่เรามีการตั้งคำถามว่า ทำไมโครงการของ หน่วยงานของราชการก็ไม่มีความโปร่งใส หน่วยงานของทางสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่มีการโปร่งใสแล้วคุณจำได้มาสลิ่มมาตอกหน้าเรานะคะบอกว่า มึงก็ไปถามเขาสิไม่มีใครเขาจะไม่ตอบหรอกเขาโปร่งใสอยู่แล้วเขามีการเปิดโอกาสให้สอบถามได้แต่คุณดูดิแม้กระทั่งตำรวจยังไม่ตอบเลย สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่มันควรที่จะนำมาเป็นเรื่องสาธารณะประชาชนน่าตรวจสอบได้นะคะกลับกลายเป็นว่าคุณไม่ตอบมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอุทยานราชภัฏจำได้ไหมที่จ่านิวนั่งรถไฟไปตรวจสอบโดนจับ เจอมาตรา112นะคะแล้วก็ในเรื่องของโรงงานไอ้เนี่ย ทำวัคซีนนะคะของ ประยุทธ์เนี่ยแหละนะคะที่เป็นโครงงานของเขาแต่ว่าทางธนาธรนะคะเข้าไปตรวจสอบเจอมาตรา112หาว่าไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเพราะว่าเป็นโรงงานของสยามไบโอไซเอนซ์ก็เนี่ยแหละไม่ถึงได้บอกไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้เลยว่าองคาพยพของเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเราไม่สามารถที่จะมีการตรวจสอบอะไรได้เลยแม้กระทั่งการทำงานของข้าราชการด้วยของรัฐบาลด้วยแล้วคุณจะบอกได้ไงว่ามันโปร่งใสมิถึงได้บอกไงว่าสลิ่มเนี่ยเป็นมนุษย์อะไรที่มันย้อนแย้งในตัวเองนะเวลาที่เราพูดเขาก็เหมือนฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พยายามที่จะทำหูทวนลม นะคะตลอดเวลาเนี่ยมิจำได้เลยว่าตอนนั้นมิเคยพูดแล้วเขาบอกว่าแล้วทำไมไม่ไปแหกปากถามอ่ะ คือเขาตอบอยู่แล้วเขาโปร่งใสอยู่แล้วคือมึงแหกตาดูในสังคมกันละกันว่าที่โดนยัดมาตรา112เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับไอ้นี่เลยนะไม่ได้ต่างอะไรกับ การคุ้มครองราชวงศ์หรือว่ากษัตริย์เลยอันนี้แปลกมากนะเราตรวจสอบถึงการทำงานของรัฐบาลแต่กลับกลายเป็นว่าไปลงที่มาตรา112เฉยเลย นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะคะถึงความโปร่งใสของพวกข้าราชการในพระองค์พวกนี้แหละ นะเขาคุยนะคุยหนานะคะว่าเขาโปร่งใสเขาสามารถตอบได้ทุกคำถามแต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็มีหน้าที่ในการ นำพวกข้อมูลพวกนี้มาเสนอให้ทุกคนได้ลองดูคุณก็ดูแล้วกันนะคะในจำได้ไหมตอนนั้น ใครนะที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับเรื่องของไมค์ในรัฐสภาก็เหมือนกันไมค์ราคาโคตรแพงเลยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไปตรวจสอบในตามท้องตลาดเนี่ยราคาไม่แพงเลยแต่ว่าคนที่ชื่อนัดดาหรืออะไรนั่นน่ะก็คือจัดซื้อจัดจ้างมาราคาแพงมากคุณดูแล้วกันเห็นไหมว่าใครที่มีส่วนเอี่ยวเนี่ยก็แดกกันไป ก็อิ่มหนำสำราญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนไม่ว่าจะเป็นไมค์ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จอะไรของเขาคือเขาสามารถที่จะจัดซื้อจัดจ้างได้ในราคาที่แพงมหาศาลเลยแล้วก็กินเงินทอนกันไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไมเนี่ยไม่ว่าจะ เขาเรียกอะไรรัฐบาลข้าราชการหรือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะมันก็เกิดความเสื่อมทรามนะทำให้คนในประเทศเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์นะอ่อนเพลียที่จะนับถือนะไม่ต้องแปลกใจแล้วก็อย่างนี้ในตำรวจระดับใหญ่อย่างต่อพงนะขออภัยค่ะต่อศักดิ์นะคะแล้วก็จาก จักรทิพย์เงี้ยก็แสดงให้เห็นแล้วถึงความไม่โปร่งใสของตัวเองแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำพามาซึ่งคำตอบอะไรได้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคนในชาตินะคะหรือว่าเยาวชนอะไรพวกนี้เขาก็ก่นด่าอหตอะไรไม่ต้องแปลกใจค่ะคือทุกอย่างมึงทำตัวเองหมดเลยอย่างวันนี้ที่มีการเข้าไปทำงานของ ผู้ว่าเนี่ยเข้าไปรับตำแหน่งได้ไม่กี่วันแต่ดูเขาทำงานทุกวันเลยนะแล้วก็มีการตอบรับถึงปัญหาของประชาชนเข้าไปแก้ไขแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไออัศวินขวัญเมืองเนี่ยมึงอยู่ทำเฮียอะไรเราก็ไม่เข้าใจ 6-7 ปีนะแต่ว่ามึงไม่ได้ดูดำดูดีอะไรเลยถนนหนทางอุบาทมาก นะคะนี่ก็อย่างที่บอกแหละว่าสลิ่มนะคะโลกรู้เรารู้แต่มึงจะไม่รู้เสมอเพราะว่ามึงจงใจที่มึงจะไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นก็ขอให้มึงอยู่จมปลักกับความที่ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่รับรู้อะไรเลยนะคะก็ถ้าในเมื่อไม่อยากจะรับรู้อะไรก็มันก็น่าจะเป็นในลักษณะของหูหนวกตาบอดนะคะก็แล้วแต่เป็นใบ้อีกหน่อยก็คงจะเป็นใบ้ นะคิดอะไรไม่ได้เลยนะคะก็คงต้องทางใครทางมันเพราะว่ามี่ก็คิดว่าตัวเองก็ทำดีที่สุดแล้วนะนำข้อมูลมาบอกเล่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองไปค้นหาดูนะใน Twitter ของต่อศักดิ์ของจักร จักรทิพย์อะไรพวกนี้นะเขาเมินเฉยต่อคำถามของประชาชนในคนในชาติหรือเปล่า นะคะโอเคก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกเลยว่า มี่ก็จะ นำข่าวสารอะไรที่มันคืบหน้านะคะนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็สำหรับท่านใดนะที่คิดว่าในส่วนที่มี่พูดเนี่ยเป็นประโยชน์นะคะยังไงรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลจะได้มีคนตาสว่างนะคะ เป็นพวกของเราเป็นแนวร่วมของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบรายการมี่ม่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นมี่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นม่อนนะคะในการออกมาพูดเรื่องราว เกี่ยวกับราชวงศ์นะคะเกี่ยวกับความดำมืด สิ่งที่เราจะต้องค้นหาคำตอบอะไรพวกนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันสนับสนุนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่หรือม่อนมาจัดรายการด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังในช่วงเช้านะคะแล้วก็มาทักทายมี่ มาให้กำลังใจมี่นะคะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอเคมี่คงต้องลากันไปแล้วนะคะแล้วเพื่อรักษาเสียงตัวเองนะอย่างที่บอกเลยว่าใช้เสียงเยอะมันก็จะเจ็บคอนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณในช่วงท้ายเลยขอบคุณคุณข้าวหอมด้วยนะคะ ขอบคุณคุณบิ๊กด้วยคุณเสือดาวนะคะคุณฟาน ก็ใครอีก คุณอีเมลนะคะ คุณไดโซใช่ไหมเอ่ย หม่อมปนัดดาถูกแล้วค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ไมค์ของเนี่ยแหละ นัดดาเนี่ยแหละ โอ้มิจำได้ ไมค์ราคาแพงมากนะ แล้วก็เนี่ย ก็ถามว่ามันเป็นการทุจริตไหมล่ะ นะ มันก็รับเงินทอนกันไปนะคะ แล้วก็คุณสุภาพรนะคะ บอกว่าหากินกับพวก